สวัสดีครับ สมชายมณี เอ็น ซี ศูนย์คดนะครับ วันนี้เรามาร่วมงานสู่ขวัญน้องนโมนะครับ
นะครับ
ก็มีจุดคัดกรองครับของอสมนะครับ จากชุมชนของเราบ้านตะกลางนะครับ คัดกรอง ก่อนเข้าร่วมพิธีในการ
ครับวันนี้
สู่ขวัญน้องนโมนะครับหรือน้องวันมงคลนะครับ
ก็ได้มาค่อนข้าง ค่อนข้างจะเยอะ
คัดกรองเรียบร้อยแล้วมา
แล้วก็นาน
สแกนกัน
ก็ต้องการทำความเข้าใจให้กับพี่น้องทุกท่านได้เข้าใจถึงหลักการและเหตุผล วิธีการนะครับให้เข้าใจถึงเป้าหมายนะครับในการดำเนินการนะครับ แล้วก็เราจะได้บรรลุวัตถุประสงค์ไปด้วยกันร่วมฟันฝ่าวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกัน เรากลับมาฟื้นฟู แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนของเราให้สามารถ ดำเนินการต่อไปได้อย่างเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมนะครับเพื่อ หารายได้เข้ามานะครับ ให้คนได้มีงานทำได้มีรายได้
นี่ฮะคือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับของ
ใช้ลูกหลาน ทำกันจุดนะครับอันนี้ก็
ชาวกวยเลี้ยงช้างหรือชาวช้าง
จากการที่เราจะได้รับวัคซีนก็ต้องขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งการ
นะครับ ลาว กวยเขมรนะครับ เลี้ยงช้างนี่ก็ต้องมีพิธีการ
ประสานงานจัดสรรมาโดยท่าน
พิธีกรรม นะครับคล้ายๆกับคนเรานะครับเกิดแก่เจ็บตาย
สิริโชคพัฒนานะครับ และก็ขอขอบคุณไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
นะฮะยามเกิดก็มีการสู่ขวัญนะครับ ยาม ที่สิ้นลมหายใจก็
ขอบคุณไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรงเรียนเจ้าคณะตำบลทั้งสามแห่งของตำบลกระโปที่
ทำประเพณีประเพณีเหมือนกันนะครับ น้องนโมนะฮะตัวเล็กทางนู้นกำลังกินนมนะครับ
ดูแลพี่น้องของเราอย่างดีผู้ที่ถูกกักตัวผู้ที่ได้รับเชื้อมานะครับก็ได้รับการดูแลอย่างดีมีความปลอดภัยขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้ให้ความช่วยเหลือจุนเจือผู้ที่กักตัวตามศูนย์ต่างๆเป็นต้นว่าน้ำเป็นเครื่องดื่มเป็นอาหารเป็นของใช้ก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
กำลังน่ารักเลยกำลัง ซนด้วยนะครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่อสมที่ผลัดเปลี่ยนเวรไปเฝ้าดูแลผู้กักตัว
เรามีพระคุณเจ้านะครับมา
ทั้งตำบลเลยนะครับทำให้
ทำพิธีให้ด้วยนะครับ มีหมอพราหมณ์นะ
พี่น้องเราลูกหลานเรา
หมอสู่ขวัญนะครับมาสู่ขวัญให้นะครับ
ได้รับความอบอุ่นนะครับและก็มีกำลังใจ
มีบายสี
ต่อสู้กับ
นะครับ
โรคระบาด
แล้วก็มี
ได้นะครับ ท่าน
ต้นกล้วยต้นอ้อยมัดเป็น
บุคลากร เลยนะครับเพราะ
เป็นมัดเป็นมัดไว้ประมาณ
ความร่วมมือเป็นการเอาใจใส่
ห้าหกมัดนะครับ แล้วก็มีกระดาษสีขาวแล้วเขียนชื่อไว้นะครับ
ของ ระดับผู้นำนะครับอันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้
เขียนชื่อไว้ จะให้ ลูกช้างหยิบกินอะไรประมาณนี้นะครับ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้านทั้ง บ้านทั้งตำบลกระโปเลยนะครับที่
ตั้งชื่อ เขาชื่อชอบชอบชื่ออะไรแบบไหนนะฮะ
ที่เอาใจใส่นะครับ อสม นะครับก็เอาใจใส่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับเมื่อท่านลงชื่อแล้วอย่าได้ลังเลครับอย่าได้ลังเลตัดสินใจแล้วเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
นี่ครับผู้เฒ่าผู้แก่นะก็มาร่วม สู่ขวัญกัน ถือว่าเป็น พิธีการ
เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเอง
ที่ สำคัญนะครับ แล้วก็
ครับพอถึงวันจริงนั้น
แล้วก็ญาติพี่น้องได้มา
หากว่าท่าน มีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งที่
ร่วม ดีใจแสดงความดีใจกับ
ที่เข้าเกณฑ์ไม่ได้อันนี้ก็
พ่อควานช้างด้วยนะครับ
ต้องติด นะครับ
ต้องเว้นระยะห่างนะช่วงใส่แมสหน้ากากอนามัยนะครับช่วงโควิดเนี่ย
อีกนะครับเขาก็จะนับ ใคร
นาง
นะครับ
ตน
เพราะฉะนั้นก็ทำใจให้สบายๆทำตัวให้ว่างสักหนึ่งวัน
นะโมนะฮะ เพศผู้นะครับ พลายนะโมนะฮะ
นะครับห้ามเที่ยว
ดูยังไงว่าช้างตัวผู้ครับ
หนึ่งวันครับ
ดูที่หาง
ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับเพราะการฉีดวัคซีนนั้น
ช้ำนะครับดูหางช้ำนะ เห็นไหมฮะ ดูหางนะฮะ
ก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของเรา
ดูหาง หางช้ำครับตัวผู้นะครับ เห็นหางไหมครับ
ฉีดกันเยอะๆเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
เห็นหางไหมครับ เห็นแล้วเนาะหางช้ำๆนั่นแหละเออตัวผู้นะฮะ
ฟื้นฟู การท่องเที่ยวนะครับให้คนมาท่องเที่ยว
<laughs> อ่า
เช่นเดิมได้ที่ข้างหน้านะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ
คัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกายเรียบร้อย แล้วก็เดินเข้ามาในงานได้นะครับ เป็นงานใหญ่เหมือนกันนะ ปกติใหญ่กว่านี้ฮะ แต่นี่เป็นช่วงโควิดนะครับ ญาติพี่น้องก็มากันไม่ครบนะครับ มาบางส่วนนะครับ นะฮะ เป็นพิธีกรรม พิธีการ ของชาวช้างนะครับ สู่ขวัญช้าง นี่เห็นไหมฮะ รูปหล่อมาก อนาคตนี่ดาราแล้วนะ โอ้ ถ้าเป็นยุคเก้าศูนย์เต๋าสมชายนะเนี่ย โพกผมอย่างเงี้ย ดูฮะ น่าจะสงสัยว่าคนนั้นทำมาทำอะไรเยอะแยะ แต่ได้มาสู่ขวัญตัวเอง เอามานี่เหรอ มานี่ละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชอบกล้องชอบกล้อง นี่ฮะกำลังน่ารักเลยนะฮะ คลอดเมื่อตอน เอ่อ เข้าพรรษาพอดีเลยครับ วันพระใหญ่เลยนะฮะ วันนี้ก็อาทิตย์หนึ่งพอดีละ อาทิตย์หนึ่งพอดี อืม น่ารักมากครับผม อันนี้ พระครูด็อกเตอร์สมุหารปัญญาทโลนะครับ เจ้าวาดวัดป่าเจียงนะครับ ก็ให้คำสอนนะครับ กับญาติโยมที่มาร่วมงาน ในครั้งนี้นะครับ ส่วน พ่อพราหมณ์นะครับ พ่อตุยนะครับ พราหมณ์เนี่ย พ่อตุยนะครับ เป็นพ่อพราหมณ์นะที่จะมาสู่ขวัญ ให้นะครับ สู่ขวัญก็เป็น ประเพณีของทางอีสานทางลาวเนาะนะครับ ก็ ชนชาวกุยสวยเราก็จะมีประเพณี นะครับผสมผสานกันนะครับมีทั้งประเพณีแบบเขมร ประเพณีแบบลาวนะครับ ก็จะผสมผสานกันนะครับ แต่ก็การ สู่ขวัญช้างเนี่ยก็เป็น เรื่องที่เราปฏิบัติกันมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะครับ ช้างเวลาช้างคลอดออกมาเนี่ยก็จะมีการเอิ้นขวัญให้นะสู่ขวัญให้นะสู่ขวัญ นะครับ ตอนนี้พิธีการเริ่มแล้วนะครับผม ก็เว้นระยะห่างนะครับนั่งอยู่ห่างๆเขาอยู่นี่นะฮะ ไม่ต้องไปใกล้เขานั่งห่างๆ นั่งนั่งนั่ง
ให้ใกล้ๆกัน
นั่งห่างนั่งห่างเว้นระยะห่าง นะพิธีการเริ่มแล้วนะครับ
กล้วยไปหาบัวบัวไปหากล้วย คันกล้วยมาหาบัวก็ยับเข้ามา อันนี้บัวไปหากล้วยกล้วยบัวก็สิไปหาอยู่พุ่น ยับมา มาเออใจบัวไปหากล้วยแม่ เนาะ ยับเข้ามายับเข้ามา ใจบัวไปหากล้วยจังไหนเจ้าว่า
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีกับช่องเมย์ครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ครับ อาหารการกินที่จะเลี้ยง นะครับพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับขนมจีน โอ้ นู่นฮะ เสบียงอาหารของช้างของคนนะครับวันนี้เลี้ยงเต็มที่นะ พิธีการ ทางศาสนา คงจะ ก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เป็นทางพราหมณ์ นะฮะ
เขียวมาแล้วเขียว ไม่เขียวมาไปไปอะไร เขียว หาหมูไปซอยไล่หลวงพ่อเจ้ามือเด้อ ซอยตายค่าไฟค่าน้ำหลวงพ่อเนี่ย
เห็นไหมครับ ต้นกล้วย กล้วยอ้อย
มือจากมือนึงไปซอยหลวงปู่
ก็มีกระดาษสีขาวนี่ก็เป็นชื่อนะครับ
โอ้นโมเก่งจังเลยนอนให้หลวงปู่ รดน้ำมนต์ให้ด้วย เก่งๆค่ะนี่เขาไปหดทางในก็ได้โรงเรียนผุนค่ะพ่อคน
นอนให้หลวงปู่
นอนให้รดอย่างโดยดีนะคะ
พรมน้ำมนต์ให้แล้ว
จะรดน้ำมนต์ให้นะคะนี่ดีใจค่ะ น้องนโมเราดีใจ
คุกเข่าเลยคุกเข่า คุกเข่าให้ หลวงตาก็รดน้ำมนต์ให้
โอ้โหดีใจค่ะนี่ คุกเข่ารดน้ำมนต์จาก
โอ้
มามาพี่มาพี่มาพี่นะโม
ทาของก่อนบ่ทาเวลาก่อนบ่
เอาเลยก็ได้เพื่อนเพื่อน
ประจำที่ประจำที่
ขอบคุณมากมากเลยนะคะขอบคุณ
เจ้าของสร้าง
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันดีเลยเนาะ วันมงคลในมือ